สวัสดีพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาส่งให้นะคะ ขออนุญาตลงคลิปนะคะ มาพี่น้องชวนพี่น้องมาทำงานด้วยกัน ขอบคุณพี่น้องนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้ ขออนุญาตนั่งนะคะ สวัสดีค่ะ ขอนั่งลงคลิปนะคะ แล้วก็จะทำกิจกรรมเราไปด้วยนะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็จะมาดูแลเกี่ยวกับเสื้อผ้าไหมคะ เป็นงานฝีมือเนาะค่ะ ชาวนาหลังจากที่ดูแลแปลงนาเสร็จแล้ว ก็จะมาสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะคะ ก็จะมาเป็นการค้าขายแล้วก็มาดูแลร้านค้าตกแต่งเสื้อผ้าอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ มาพี่น้องมาชมด้วยกันเลยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กันขอบพระคุณนะคะ นี่แหละหนูก็จะมามีอุปกรณ์เข็มเนาะพี่น้อง งานฝีมือ งานฝีมือพี่น้องมา นี่คือถุงด้ายเนาะถุงด้ายถุงเข็มถุงอุปกรณ์ค่ะ นี่ก็จะมีด้ายกับเข็มนะคะติดท่อนปลายขออนุญาตนะคะ ก็จะมาตรวจดูเสื้อนะคะ มาดูเสื้อผ้านะคะ ที่ตัวนี้เป็นเสื้อเกี่ยวกับ เสื้อลูกไม้พี่น้องเป็นเสื้อลูกไม้ เสื้อลูกไม้เป็นลายลูกไม้สีเป็นชุดสีดำค่ะ ก็จะมาตรวจเบิ่งนะคะว่าเพิ่นมีหม่องใดเห็นแวบๆเป็นผ้าสีดำพี่น้องขออภัยนะคะหนูใช้กรรไกรตัดได้กรรไกรตัวนี้นะคะ เล็กๆ เป็นมิเนียมกรรไกรเล็กๆมิเนียม แล้วก็มาตัดตรงชายนี่เนาะค่ะ ตัดไปเพิ่นจะเป็นที่ได้ที่ออกมาที่ยังไม่สมบูรณ์เนาะมาดูหนูเห็นเสื้อที่แขวนอยู่แล้วมันมีสภาพดูเป็นแบบว่าไม่เรียบร้อยเนาะหนูตรวจดูแล้วหนูเห็นแวบๆหนูก็เลยจะชวนพี่น้องมาจ้ะขออภัยนะคะ ในการนั่งแล้วก็ทำงานขออภัยค่ะ ดูประมาณนี้นะคะ ทุกคนรับประทานอาหารข้าวกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ มาจ้ะมาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเข็มอยู่ได้อยู่เนาะก็จะถอดออกเนาะว่าบ้านอีสานว่ามัน นี่แน่ก็จะเป็นก็ได้เนาะค่ะเพิ่นคือตัดได้หลายอันแท้เนาะเพิ่นตัดได้หลายอันโพดพี่น้อง ตัวหนึ่งก็จะพันไว้ก่อนพี่น้อง พันไว้ก่อน เพิ่นตัดได้หลายมุมโพดเนาะ นี่หนูจะเอาได้มุมนอกก่อนเนาะ ตัวนั้นเป็นมุมในๆค่ะ ก็ได้นะคะ แล้วก็วัดนะคะ ความยาวของเรา เราไม่ได้ใช้เยอะก็วัด มันมีเข็มขัดไว้ เพิ่นก็เอาออกยากพี่น้องบัดนี้ เพิ่นขัดแห้งๆ เพิ่นขัดแห้งเกินไป จนว่า นิ้วชี้นี่บ่ค่อยถนัดเฮ็ดงานดอกพี่น้อง กัดแข้วกับทางเฮ็ดเลยพี่น้อง เข็มเพิ่นน้อยน้อยเด้ จั่งค่อยระวังเนาะพี่น้องเนาะ สมัยเก่าๆ หนูบ่มีกรรไกร หนูก็ใช้จั่งใด ใช้ฟันนี่แหล้ว กัดก๊อบ <laughs> เนาะ เพื่อความเร่งด่วน แต่ว่าให้มาฮอดวัยนี้แล้วบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวมันจะมาตำเหงือก <laughs> มันตำเหงือกเพิ่นนะ นะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นด้ายนะคะ มาทำงานฝีมือด้วยกัน ขอบคุณนะคะ นี่แหละ ปกติก็ใช้น้ำบ่อน้อยมา จะได้รู้ว่าแก่หรือยัง แก่หรือยังไม่แก่ เบิ่งใช้ระยะทางนะ ระยะทาง พู้นน่ะ ห่างปานใดพี่น้อง ว่าสายตาหนูนี่คือเป็นประมาณว่าสายตายาวไปแล้วเนาะ ขอบคุณพี่น้องนะคะ ว้าว มาสอยรูเข็มนำกัน ขอบคุณนะคะ พอสอยรูเข็มแล้วเนาะ จะพาพี่น้องมาทำงานฝีมือด้วยกันนะคะ ก็จะเอาด้ายนี่ เน่ๆๆๆๆ เอาด้ายมาประกบกันพี่น้องนี่ หวีมุ่นซ้ำมุ่นซ้ำเพิ่นว่า ด้ายยุ่งซ้ำยุ่งซ้ำหั้นนะ ด้ายยุ่งซ้ำหั้นนะ ยาวหลาย โอ้โอ ด้ายยุ่งพี่น้อง หนูขออนุญาตตัดออก ตัดก็ต้องใช้มือแข็งๆ เด้ นั่น ตัดออกเพิ่นจั่งค่อยจะบ่อันด้ายยุ่งพี่น้อง มาเด้อค่ะ มาเป็นกำลังใจให้กัน ขออนุญาตนะคะ ลงคลิปนะคะ ขออนุญาตลงคลิปนะคะ ในการทำงานไปด้วยนะคะ ก็จะมีเสียงโฆษณานะคะ เพราะว่าเป็นร้านค้านะคะ เป็นร้านค้า เป็นห้างสรรพสินค้าค่ะ ก็มีเสียงโฆษณาเข้ามานะคะ ก็ขออภัยนะคะ ก็จะผูกพี่น้องนี่ผูก ก็จะเปิดพัดลมพี่น้อง เปิดพัดลมโชยๆ มาก็จะเป็นกระโปรง กระโปรงก็จะปลิวแว่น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 นะคะ ขออภัยนะคะ ขออนุญาตคลิปยาวไว้ เพื่อสะสมเวลาเด้อค่ะ มาจ้ะมาเย็บนำกัน เวลาเราทำงานเราต้องกลับด้านผ้าเนาะ แม่นอยู่เด้พี่น้องหนูสิลืมเด้ เดี๋ยวจะเย็บไปแบบ ต้องซ่อนในส่วนที่ไม่สวยไว้ข้างหลังประมาณนี้เนาะ เอาบ่ได้กลับเบิดโตดอกพี่น้องไง กลับเฉพาะส่วนที่เราจะทำนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดเดทนะคะ เหมือนที่หนูใส่ ก็จะมีกระโปรงและเสื้อติดกัน ต่อเป็นผืนเดียวกันยาวไปเลย แล้วตรงธงขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นทรงของเสื้อผ้าเสื้อนะคะ ส่วนท่อนข้างล่างนะคะ ท่อนข้างล่างก็เป็นทรงของกระโปรงก็แล้วแต่ทรงที่เสื้อผ้าเขาจะทำจัดขึ้นมานะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นกระโปรงทรง A ลงมาเนาะ ตัวนี้ ที่หนูจะดูแลเนาะ โอ้ นี่นะคะ มันเป็นผ้าชนิดว่า มันก็จะย่นย่นหน่อยนะคะ ขออภัยนะคะ มันก็จะย่นย่นหน่อย เพราะว่ามันเป็นผ้าลูกไม้พี่น้อง เป็นผ้าลูกไม้ บางทีเย็บมาก็อาจจะเย็บไม่โดนผ้าลูกไม้จังซี่เนาะ มันก็เลยจะไม่อยู่ จะไม่อยู่กับ ไม่แนบกับเนื้อผ้าเนาะ เป็นลูกไม้อีกชิ้นหนึ่ง เป็นลูกไม้อีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็มันไม่ติดกับเสื้อผ้า อ๋อ นี่รอยเขาเย็บ รอยเก่าๆเนาะ รอยเก่าๆก็ยังเห็นอยู่พี่น้อง เขาด้นเอา เขาด้นมาอยู่เนาะ เขาด้นแบบห่างๆมา แล้วก็เราก็ด้นแบบห่างๆไปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวต้องดูภาพเก่าๆของเขามาด้วยเนาะ เนี่ยเขาด้นแบบห่างๆมา เราก็ด้นแบบห่างๆไปเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นรอยหยักๆหยักๆของผ้า เป็นรอยหยักๆหยักๆของผ้า แล้วก็ตกแต่งไปจ้ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ มาส่งกำลังใจให้ มาทำงาน ขออภัยนะคะ ไม่ได้มองกล้องก็มองแต่ผ้านะคะ ขออภัยนะคะ มาจ้าก็จะด้นไปนะคะ ใช้เข็มกับด้ายที่สอยนี้ก็ปักเนื้อผ้าปักขึ้นปักลงค่ะ ขออนุญาตคลิปยาวนะคะ ก็ใช้เข็มปักไปที่ผ้านะคะ แล้วก็ ด้นไปเนาะ ด้นไปเหมือนที่เขาทำมาเนาะนี่เนาะ เราทำตามรอยเก่าของเขา มันเป็นผ้าสีดำเนาะ เวลาปักไปข้างนอกเราก็จิ้มเอาน้อยๆนะคะ ที่ด้นยาวๆก็ปักไปยาวๆนะคะ เพื่อมองไม่ให้แลเห็น ข้างนอก ข้างหน้า นี่เขาก็จะ ติดกันแล้วเนาะ เขาก็จะติดกันแล้วก็เป็นทรงแล้วเนาะข้างนอก ก็จะเป็นทรงแล้ว ก็เป็นอันว่าเสร็จเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จะเก็บแล้วนะคะ ก็เอา ขอดได้นะคะ แล้วก็ตัด ก็จะตัดขอดเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็จะวาง กรรไกรไว้อีกที่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ พอทำเสร็จก็ขอดไว้เนาะพี่น้อง ขอดไว้เพื่อว่าครั้งต่อไปเราจะได้มาหยิบมาเราก็ได้ ทำงานเลยเนาะ มาตรวจอีกซิว่ามันใช้ได้ไหม มันก็ ใช้ได้อยู่ค่ะ เพราะว่าทำรอยของเขานะ ที่ทำไว้เดี๋ยวก็ไปรีดลงเนาะพี่น้องเนาะ เราก็จะไปรีดลง มันก็จะใช้ได้อยู่ค่ะ ก็จะสวยแล้วเนาะค่ะ ตรงนี้เป็น เหมือนกับ ด้านหลัง เราก็จะเสริมนิดนึงพี่น้อง เสริมนิดนึง เสริมแบบไหนเนาะ ลองดูพี่น้องลองดู ลองว่ามันง่าย เป็นรอย มาเย็บผ้าด้วยกันขอบคุณด้วยค่ะ เงียบบ่คะเงียบบ่เพราะว่าหนูก็เล็งเนาะ แล้วก็ทำงานนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจที่มาส่งให้ค่ะ มาเย็บผ้าด้วยกันขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับทุกกำลังใจที่มาส่งกำลังใจให้ค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ดีใจนะคะ พี่น้องมาส่งกำลังใจให้นะคะ เหมือนกับว่าเดินไม่ถนัดแล้วไปฉีกเนาะ ก็ต้องไปเย็บให้ใหม่เนาะ ประมาณนี้อย่างนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่ส่งกำลังใจและก็มาดูการเย็บผ้าด้วยกันนะคะ เป็นรอยฉีกออกไปเนาะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะกลับด้านดูนะคะ แล้วก็จะเอาไปรีดนะคะ ว่าเขาเป็นใช้ได้ไหมเนาะ ใช้ได้ไหม ใช้ได้อยู่นะคะ ใช้ได้ ใช้ได้สวยๆนะคะ มาจ้ะ มาชมด้วยกันนะคะ ไม่เห็น ไม่เห็นนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ขออภัยนะคะ มาดูทรงเสื้อด้วยกันนะคะว่าแต่งแล้วสวยไหม ใช้ได้ไหมเนาะ ก็มาดู มาตรวจมาเช็คสภาพดูนะคะ ว่ามันสวยไหม มันลุ่ยไหม นี่คือแต่งเสื้อผ้านะคะ แต่งเสื้อผ้าสวมใส่ ให้ดูงามนะคะ จากเสื้อผ้าที่หลุดลุ่ยและไม่สวยงาม เราก็สามารถที่จะตกแต่งเองได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำมาสวมใส่สวยงามกิ๊บเก๋นะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาช่วยงานในการทำงานฝีมือนะคะ ดูแลเสื้อผ้าแล้วก็เวลา ที่มันลุ่ยๆ หรือว่ามันขาดนิดๆ หน่อยๆ นะคะ เราก็มาซ่อมแซมให้กับเสื้อผ้าตัวเอง เพื่อจะได้สวมใส่อย่างสวยงามนั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ และก็กล่าวคำว่าขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ ที่มาส่งกำลังใจให้อยู่ตลอดเวลาค่ะ บอกว่ารักๆ นะคะทุกคน สู้ๆ ค่ะ บ๊ายบายนะคะ ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปจ้า